ในวันที่สองของการสร้างโลก พระเจ้าทรงให้กำเนิดสวรรค์และโลก และในวันเดียวกันนั้น พระเจ้าได้สร้างทูตสวรรค์เป็นสิ่งมีชีวิตบนสวรรค์ที่อาศัยเคียงคู่กับพระผู้สร้าง และในบรรดาตัวตนที่โดดเด่น ทางด้านความงามและความยิ่งใหญ่ คือลูซิเฟอร์ เขาเป็นทูตสวรรค์และเป็นสิ่งมีชีวิตสูงสุดเท่าที่พระเจ้าได้เคยสร้างมา และแม้จะมีคุณสมบัติมากมาย อาจเป็นเพราะสิ่งเหล่านี้ ลูซิเฟอร์ถูกครอบงำด้วยความเย่อหยิ่งจองหอง ซึ่งเป็นหนึ่งในบาปมหันต์ทั้ง7ประการ ลูซิเฟอร์ภูมิใจคิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบมาก จนเขาตัดสินใจที่จะสร้างบัลลังก์และปรารถนาที่จะเป็นเหมือนพระเจ้า เขาเริ่มดำเนินแผนการของเขา โดยการพยายามโกหกชักชวน บรรดาทูตสวรรค์คนอื่นๆให้มาอยู่เคียงข้างเขา เขาสามารถรวบรวม1 ใน 3ของทูตสวรรค์เข้าด้วยกัน เพื่อเริ่มที่จะต่อสู้เพื่อการปกครองบนสวรรค์ แต่ลูซิเฟอร์ ได้พบกับปฏิปักษ์ที่น่าเกรงขาม นั่นคือไมเคิลหัวหน้าทูตสวรรค์ผู้เป็นผู้บัญชาการกองทหารรักษาการบนสวรรค์ ที่ประกอบไปด้วยบรรดาเหล่าเทวทูตที่จงรักภักดีต่อพระเจ้ากองทัพของลูซิเฟอร์และไมเคิลได้เผชิญหน้ากันโลกและสวรรค์ก็สั่นสะเทือนในการเผชิญหน้าครั้งนี้ซึ่งจะเป็นการตัดสินชะตากรรม ของสวรรค์ในท้ายที่สุดกองกำลังพิทักษ์สวรรค์เริ่มที่จะปราบปรามกลุ่มกบฏเหล่านี้และกองกำลังของลูซิเฟอร์ ก็พ่ายแพ้ไปทีละคนเขาจึงตระหนักได้ว่าเขาต้องทำบางสิ่งบางอย่างเขาจึงแปลงกายในร่างของมังกรผู้ยิ่งใหญ่ การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ระหว่างลูซิเฟอร์ในร่างของมังกรและทูตสวรรค์ไมเคิล ผู้ที่ถือดาบเพลิง ท้ายที่สุด พลังของมังกรใหญ่ ก็ไม่สามารถเทียบเคียงกับไมเคิลได้เพราะพระเป็นเจ้าอยู่เคียงข้างกายเขาลูซิเฟอร์และทูตสวรรค์นั้นชั่วร้ายจึงถูกขับออกจากสวรรค์ ลูซิเฟอร์ได้รับการลงโทษที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น เขากลายมาเป็นซาตานผู้น่าเกลียดน่าชังเขาไปอยู่ในนรกที่อยู่ของบาปทั้งมวล แม้เขาจะพ่ายแพ้ลูซิเฟอร์ซึ่งตอนนี้เป็นซาตาน มีความปรารถนาที่จะแก้แค้นพระผู้สร้าง เขาจึงโจมตีสิ่งสร้างที่ยิ่งใหญ่อีกสิ่งหนึ่งที่พระเป็นเจ้าสร้างมาคือมนุษย์ มนุษย์ผู้มีชีวิตอยู่ในภาพลักษณ์ของพระเป็นเจ้า ซาตาน ได้แปลงกายเป็นงูเข้าไปในสวนเอเดน เพื่อโน้มน้าวจิตใจของเอวา ให้ลองชิมผลไม้ต้องห้าม แม้กระทั่งทุกวันนี้ บรรดาซาตานและลูกน้องของมันก็ทำงานไม่หยุดหย่อนที่จะล่อลวงให้มนุษย์ออกห่างจากพระเป็นเจ้า และกลายเป็นคนบาป ไปอยู่กับพวกมัน ในการลงโทษนิรันดร